โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม <laughs> กล้องอยู่ตรงนี้นะผมเพราะว่าวันนี้ก็จะเป็น อี พี สองนะครับผมสำหรับการทำงานของเจ้าแคทนะครับผมการรับจ็อบปลอกสระแล้วกันนะทุกคนนะครับผม นะผมวันนี้เอ่อเมื่อวานนะผมวันนั้นไม่รู้ว่าวันไหนนะครับผม นะก็ลอกไปได้นิดเดียวนะผมก็ เจ๊เขาบอกให้ทำปั้นเป็นคูเป็นคันสะขึ้นมานะผม ก็ถ้าดินเหลือก็ทำให้รอบเลยถ้าดินไม่เหลือก็เอาถึงไหนถึงกันนะครับผมนะเจ๊เขาบอกอย่างนั้นนะครับผมใช้ไปเจ๊ มึงไงมาหาข้าวให้กูกินเลยก็เจ๊นะ หยอกหยอกหยอกเจ๊ครับหยอกครับผมไปทำงานกันเลยครับผมนะครับผม นะผมทำงานกันเลย แวบดูกันขับแบบสมจริงเลยแล้วกันนะผม เอออันนี้เวลาเดินนี่มัน เดี๋ยวผมจะตักดินมากองอีกแล้วกันนะทุกคน ดูผมเดินเหยียบจนเละหมดแล้วนะ <laughs> ผม เดินเหยียบจนเละหมดแล้วเด้อ เดี๋ยวเราจะทำการตักดิน ขึ้นมาอีกครับผมเพราะว่าดินมันเหลืออีกเยอะพอสมควรเลยแล้วกันนะผม มันไม่รู้ว่าจะตักถึงหรือเปล่าเนี่ย อู้มันลงได้ลึกมากเลยอู้ อู้ อู้ อู้เดี๋ยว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 มันลึกเกินลึกลึกมากเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจอดให้ตรงๆนะผมทำลึกขนาดนี้นะครับ อู้ลึกลึกจริงครับผม เดี๋ยวใจใจลูกพี่มันลึกมากเลยนะเนี่ย คือต้องจอดให้ตรงๆนะคนเวลาล้วงลึกๆนะเพราะว่า เมื่อกี้เห็นไหมบูมบูมมันเกือบโดนแท็กเลยนะครับเดี๋ยวเราทำทางดีๆก่อน เพราะว่าผมจะตักดินออกอู้มองไม่เห็น ผมจะตักดินอ่าขึ้นนะผมทำทางดีๆก่อนแล้วกันนะผม อ่าขออนุญาตแล้วกันนะผม ขออนุญาตขออนุญาตทำทางนะเจนะขออนุญาตแล้วกันนะผมขออนุญาตแล้วกันนะครับผม <laughs> มีมีมีคอมเมนต์บอกว่าผมชอบตอนพี่เอ่อพูดว่าขออนุญาต <laughs> มันมันชอบอะไรวะแค่แค่ขออนุญาตเฉยๆเนี่ย มันมีอะไรให้ชอบเหรอลูกพี่ คือ สุดบูมเลยล้วงสุดบูมเลยโอเค สุดบูมเลยโอเคสุดบูมเลย แฟบโอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไม่ถึงอ่ะทุกคนทุกคนดินมันอยู่ตรงไกลอ่ะดินมันอยู่ไกลมากเลยครับ ดินมันอยู่ไกลมากเลย เจเจ โอ้มันล้วงไม่ถึงอ่ะทุกคนแต่ก็ได้อยู่นะได้ดินมาอยู่นิดนึง ได้ดินมาอยู่มันนู่นอ่ะดินมันอยู่นู่นอ่ะกลางสระนู่นอ่ะ ผมจะไปไงเท่านั้นแหละ เดินไปอีกได้ไหมเนี่ย เดินไปอีกได้ไหมเนี่ย เออเออมีคอมเมนต์นะบอกว่า ทำไมพี่ถึงเอ่อเดเอ่อลงรถแล้วขึ้นใหม่คำตอบก็คือ เพื่อให้หมุนมุมกล้องได้ครับทุกคนนะเพื่อให้หมุนมุมกล้องได้เนี่ยเนี่ยหมุนแบบเนี้ยนะผมเนี่ยหมุนแบบเนี้ยหมุนมุมกล้องได้อันนี้เราอยู่มุมมุมมองภายนอกใช่ไหม แล้วพอเรากดไปมุมมองข้างในปุ๊บมันจะหมุนมุมกล้องไม่ได้ครับเนี่ยหมุนมุมกล้องไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมผมกดหมุนหมุนไม่ได้นะครับขยับไม่ได้แต่บังคับได้แต่หมุนหมุนหมุน หมุนมุมกล้องไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโดดรถโดดรถนะผมโดดลงรถแล้วก็ขึ้นใหม่ปุ๊บนี่มันจะหมุนได้นะครับ เห็นไหม แล้วพอเราอยู่มุมมองข้างในปุ๊บเราปรับมาออกมามุมมองข้างนอกปั๊บนี่ มุมมองมันจะหมุนไม่ได้ครับแต่ว่าใช้เมาส์ใช้เมาส์ก็ไม่ได้นะครับ มุมมองมันจะหมุนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องโดดรถแล้วก็ขึ้นใหม่มันจึงจะหมุนได้นะครับ ก็เนี่ยสาเหตุที่โดดรถแล้วขึ้นใหม่ภาพมันก็จะพึบๆพับๆหน่อยเนาะ นะครับผมสาเหตุนะทุกคน เพื่อให้หมุนมุมกล้องได้นะครับก็ ก็อาจจะไม่บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับนะ คือคิดว่า ผมกดผิดนะไม่ใช่นะครับตั้งใจกดนี่แหละเพื่อให้หมุนหมุนมุมกล้องได้ไง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจะตก โอ้ดูหน่อยดินมันอยู่ไกลอ่ะเราต้องอ้อมไปฝั่งนู้นหรือเปล่าวะเนี่ย บน เนี่ยเห็นไหมต้องหมุนมุมกล้องนะครับ เราต้องอ้อมไปฝั่งนู้นเหรอทุกคนไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้อะมันไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงว่ะไปไปไปเดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนู้นแล้วกันเนาะ ผมเดินเหยียบเละหมดแล้วเนี่ย โอ้ยแมคโครพังแล้วทำงานจนแมคโครพังแล้วนะ นี่แหละถ้าเราอยู่กับอ่าแมคโครหลายๆ อี พี เนี่ยจะรู้เลยครับแมคโครมันจะพังเลยนะทุกคนนะ คือถ้าถ้าไม่ได้ซื้อใหม่อ่ะมันจะพังเลยครับดูดิ หลอดพังนี่หมดแล้วครับแล้วก็ดู <laughs> เละหมดแล้วพังหมดแล้วเนี่ย โอ้ใช้งานจนสมบุกสมบันมากเลยครับ แหม สมบุกสมบันจริงๆเจ้าแคทเราเนี่ยนะครับผม แหม โอเค เสียงแต่เหมือนจริงมากครับเสียงแต่รถจริงก็แบบนี้นะแต่ว่าจะเสียงดังมากกว่านี้ เดี๋ยวเราจะลองมา ฝั่งนี้ดูครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปั้นคูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน ปั้นเป็นคันสระตรงนี้ก่อนนะบ้านผมก็เรียกคูสระนะ นะผมอย่าว่ากันนะผมถ้าเรียกผิดเอ้า บ้านผมเขาเรียกคูสระนะครับผมคูสระ โอ้โหเสียงเขียดมึงร้องดีมากเลยนะเสียงเขียดเนี่ยโอ้โห ร้องทั้งวันเลยครับผม ร้องเยอะจริง เออ ร้องทั้งชาติทั้งปีทั้งชาตินะครับผม โอ้คือ คือมันไม่เหมือนจริงอะทุกคนคือเนี่ยของจริงเนี่ยถ้ามันเป็นเละๆแบบนี้ผมสามารถ เอ่อเอาบุกี้วางเนี่ยแล้วก็ลูบเนี่ยลูบปัดเนี่ยลูบปัดปัดแบบนี้มันจะเรียบนะแต่อันนี้มันในเกมมันไม่เรียบนะ คือ คืองานหน้างานอ่ะมันก็เหมือนจริงแหละนะครับแต่ว่า เอ่องานมัน คือแบบดินนะมันไม่เหมือนจริงนะครับหน้างานมันเหมือนจริงอยู่ นะครับผมหน้างานเราจำลองให้มันเหมือนจริงนะทุกคนนะเราจำลองนะ เป็นการจำลองนะครับผม จำลองให้มันเหมือนจริงนะครับผมนะแต่ตอนนี้นี่กูรำคาญเสียงเขียดมากเลยนะ <laughs> กูรำคาญชิบหายเลย ร้องอยู่นั่นน่ะ ให้ตายเถอะซาร่า นี่ครับผม เนี่ยนะเนี่ยถ้าแบบเนี้ยเนี่ยรูปแค่รูปแบบเนี้ยมันก็ได้แล้วเนี่ยมันก็สะอาดมันก็แบบเรียบปุ้ยฉลุยชุยเฉียดแล้วนะผม แต่อันนี้ก็โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะลองไปเอ่อเดินไปฝั่งนู้นดูนะก็มันได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะทุกคนนะได้ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีแล้ว เดี๋ยวเราจะลองไปฝั่งนู้นดูหาปลาดูหาปลาดูนะผม เพราะว่าดินดินมันดินมันตักยากอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมกลัวสวิงหันหันหลังมันอันนี้วะ หันกลับหลังมันจะโดนไหมไม่น่าโดนหรอกมั้งอยู่ไกลอยู่ จึ๊บ เออ อ่ามันได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้นะเจนะ นี่ครับผมคันสาวของเราก็ได้ประมาณนี้แหละมันอาจจะไม่สวยนะทุกคนนะ ไม่ไม่ใช่อาจหรอกไม่สวยเลยเนี่ยเออ ไม่ใช่อาจจะไม่สวยหรอกเออไม่สวยเลยพูดง่ายๆพูดตรงๆเลยนะครับผมไม่มีความสวยอะไรซะเลยนะครับผมคือถ้า construction อ่ะผมทำสวยได้นะ construction อ่ะมันคือมันแต่ง slope ได้ไง นี่นี่ คือมันต้องใช้สมาธิจริงๆอ่ะเกมเนี้ย ดูดู โอ้ยแบบทำยากมากนะทุกคน ว้าโอ้โหเยอะ ทำยากจริงครับ หาปลาอู้มัน สระอย่างนี้นี่บอกได้เลยครับ ทุกคน ปลาไหลปลาช่อนเยอะจริงครับสระแบบนี้สระเก่าๆแบบเนี้ย เปิดไฟให้สุดเลยครับมันมันมืดนะทุกคน มันมืดจัดเลยนะครับ เดินมาเดินมา อ๋อ กูจะไปตักได้ไงวะเนี่ย มีแต่มีแต่ต้นไม้เนี่ยสวัสดีครับเป็ดสวัสดีครับอุ้ยใจเย็นๆ เฮ้ยตกน้ำตกน้ำ เฮ้ยอย่าบอกใครนะคนอย่าบอกใครนะเฮ้ย ชิบหายแล้วตกน้ำทุกคนกูจะขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวดูดูตกน้ำตกน้ำ เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไหลตกเลยนะเมื่อกี้ ขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเวรแล้วไงเออเฮ้ยตกน้ำ เฮ้ยโอ้โหนี่น้ำอย่างลึกเลย เฮ้ยทุกคนมันขึ้นไม่ได้ทุกคน โอ้มันต้องมาขุดตรงนี้ซึ่งมันขุดตรงนี้ไม่ได้ครับมันติดต้นไม้ ติดต้นไม้นะครับ นี่นี่มันต้องมายืนตรงนี้ยืนรถตรงนี้ซึ่งมันยืนไม่ได้หรอกมันติดต้นไม้ ต้องเอาต้นไม้ออกเอ้ยแล้วตอนนี้นะมันตกน้ำแล้วเนี่ย มันตกน้ำแล้วเนี่ยทำไงดีวะเนี่ยเชี่ยเอ้ย ขึ้นไหนเปล่าวะลองตะเกียกตะกายขึ้นดูดิ ลองลองดูดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ขยับเลย เฮ้ยได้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  ได้ป่ะเฮ้ยเบียร์มันไหลตกอยู่เดียว เอารถมาช่วยไหม เอารถมาช่วยดีกว่าเนาะ เออจะได้เป็นเออคลิปหน้าจะได้เป็นคอนเทนต์เนาะนะครับผม <laughs> ผมว่ารถมาช่วยดีกว่านะ นะครับผมจะได้เป็นคอนเทนต์ไปนะครับ โอ้โห มันล่วงมันไหลลงตกเลยผมก็มองไม่ทันเลยเมื่อกี้มันไหลจวดไปเลยเมื่อกี้นะ มันมีไหลเลยวะแมคโครเนี่ยโอ้โหสาก็ยังทำไม่เสร็จเลยกูมาอุตส่าห์แอบมารับจ็อบแล้วเนี่ย แอบเจ้านายมารับจ็อบครับผมแต่ดันทำรถตกสระอืม ไม่ไม่รู้จะโดนอะไรนะต่อไปเนี่ยไม่รู้จะโดนอะไรนะ นะครับผมไม่รู้จะโดนอะไรแล้วนะ ผมตกสระมิดเลยอะทุกคนดูอะ โอ้โห ตกสระมิดเลยอะเออทำไงดีวะเนี่ยทุกคน โอ้ยเฮ้ยเอ้ยเสียงเขียด อู้ดูเดี๋ยวตรงนี้มันลึกด้วยนะ นะครับผม ก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ไม่ดูซานก็โกเบอะเอา สองคันนี้แหละจะมาช่วย <laughs> โอ้ เจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับนะเจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับอาจจะสั้นหน่อยนะผมมันทำงานไม่ได้แล้วนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาช่วยกันแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ